สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลเนาะนะครับ วันนี้นะฮะ เราก็จะมาดูปฏิกิริยาของแฟนผมเนาะนะครับ จะให้ถ่ายหรือเปล่านะครับ จะกล้าโชว์ออกหน้ากล้องอีกไหมนะครับ เพราะว่าเห็นนะ น่าจะกล้านะครับผม นะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ เราก็จะออกไปทานข้าวกันนะครับผม นี่นะฮะ ก็เนาะดูหนังอยู่ สบายเชียว
คือของว่าถ้าอย่างมืด
<laughs> อันไหนก็
ว่าถ้าอย่างมืด
อ๋อ มืดบ่
<laughs>
เออ ไป เอาไปกินข้าวไป
ไป ปิดไฟไป
นะครับ แล้วก็จะออกไปทานข้าวกันเนาะ มื้อนี้สิกินหยัง ฮะ ลุก ลุก มื้อนี้สิกินหยัง
ไม่รู้
เอ้า ไหนว่าไปกินตำบักหุ่ง
ยังมาปวดหลาย
<laughs> ยับไปอีก ใส่ว่าสิกินตำบักหุ่งไง ใส่ว่าสิกินตำบักหุ่ง
ไม่รู้นะ
ฮะ อันนี้ก็
เราจะกินหยังบ่ฮู้
ไปนะ เราก็จะออกไปทานข้าวกันนะฮะ ก็กะว่าจะไปรับประทานส้มตำนะครับ FC นะฮะ วันนี้เนาะนะฮะ ผมก็ได้บริจาค ได้แบบว่าทำบุญด้วยนะฮะ กับลุงป้าเนาะนะครับ เนาะ ลุงนั่นก็เห็นข้อความจากพี่เสือนะว่า ลุงประกาศแล้วนะครับ แล้วก็ประกาศในไลฟ์สดเนาะ แล้วก็ผมก็ตั้งใจเนาะ ก็ใส่ไม่เยอะหรอกนะฮะ ตามกำลังศรัทธาของผมนะครับผม ใส่พอประมาณหนึ่งนะครับ FC เออ โอเค ลุก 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 เสียดังไปกินข้าวปะ ไปลุก
กินอีหยังก็ต้องรู้ดีๆ
ตำบักหุ่ง ยำปลาแซลมอน ลุก
นี่อีกแล้ว ยำปลาแซลมอนนี่หยัง
เอา
ดูหนัง
มาลุกขึ้นแล้ว เร็ว
กำลัง
กำลังหยัง
ลูกพอจะนอนได้บ่
อย่าห่ม อย่านอน
ไป
ลุก ลุก จะลุกไปกินข้าวแล้ว อ่ะ ที่รักลองบอกว่า วันที่เราสองคนนะฮะ ก็จะไปฮันนีมูน ฮันนีมูนที่ไหน บอกว่า
ตาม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 
ว่า ฮะ ฮะ
โอ้ยังหามือบ่ได้เลย
นะครับ เราจะหยุดกันสองคนเนาะนะ วันเราจะให้วันหยุดตรงกันนะฮะ เราก็จะไปฮันนีมูนนะครับ หลังจากที่เราแต่งงานกันมาโดนเติบแล้วนะครับผม
โอ้ย
เป็นตาซื่นบ่เนี่ย
หืม
เป็นตาซื่นนอนบ่
มีตรงไหนอ่ะ
ฮะ
มันสิมีผมเจ้าของ
เอาหวี หวี
หาแม่ลืมได้ไหม
<laughs> ไม่ได้เป็นน้อง เดี๋ยวหวีให้ ปล่อย
ว้าว
เออ ซื่อๆ เดี๋ยวหวีผมให้เมียนะฮะ
โอ้ย แค่นี้ใช่ไหม
จะมากินหมูกระทะนะครับเนาะ ไปแล้วนะฮะ เข้าร้านหมูกระทะ โรงแรมสำโรงการ์เด้นนะ เจนหมูกระทะนะครับ ไปแล้ว เดินนำแล้ว แต่วันนี้คนเยอะนะเนี่ย นี่นะครับ เข้ามาในร้านแล้วนะฮะ กินร้านนี้ อันโต๊ะไหน ตัวนี้ก็ได้ครับ
ตักเองนะคะ
ครับ อะไรบ้างนะฮะ ไข่เค็ม วู้ ครับ เยอะแยะเลย จะเน้นอะไรนะครับ ดูนี่นะครับว่าจะเน้นอะไร เอาอะไร โอ้ ไขมันล้วนๆ เลย ไขมันล้วนๆ เลย เอาอะไร ปลาหมึกนะครับผม ชอบปลาหมึก ค่อนข้างที่จะชอบปลาหมึก เอาเยอะไหมเนาะ
ฮะ
อะไรอีก กุ้งครับ กุ้งมา กุ้งมา
กุ้งมันใหญ่แต่หัวน่ะ
ฮะ
มันใหญ่แต่หัว
อ๋อ อันนี้มันกุ้งแบบตัวโตแล้วฮะ มันก็เป็นธรรมดานะฮะ อ่ะ ไขมันนะครับ มันนะ ส่วนกลางเนาะ วันนี้นะฮะ คนเยอะเนาะนะครับ บรรยากาศครึกครื้นเลย คือบ่เอาเนื้อนำแหน่
เนื้อเนี่ย
เนื้ออันนี้เนื้อหยังเนี่ย
ขาวๆ มันบ่ค่อยปานใดแหม
บ่
บ่ค่อย มากับตักแหน่
บ่แล้ว เนื้ออิหยัง เขาเอิ้นว่าเนื้อหยังนะ
บ่ว่าล่ะ แต่มันขาวๆ เลย
บ่
มันจืดๆ เขาก็เลยบ่ค่อย
เนื้ออะไรนะ FC เนื้อไก่หรือเปล่า แม่นบ่ ฮะ มันเนื้อไก่
หมู หมู
มันหมู เอาไว้ เอาครับ กินไม่เยอะหรอกนะครับ กินไม่เยอะ
บ่เยอะพอแล้วล่ะ ของเขาก็บ่ค่อย
มา
เบิดข้าวไหม
จริงเหรอ เออ เอาต่อ เอาต่อ ในวันนี้นะครับ มาตามใจนะฮะ มาตามใจเมีย <laughs> เมียอยากกินหมูกระทะ
เจ้าของอยาก
เมียอยากกินหมูกระทะก็เลยมานะครับ อันนี้ปลาแซลมอนนี่ นี่ ปลาแซลมอนนะ
เนี่ย
เนี่ย เขาเอิ้นว่าปลาหยัง
บัดอยู่พุ้นมันคือเป็นแบบสีชมพูสีออกอะนะ
อันนี้ใช่ปลาแซลมอนไหม FC ลองถาม FC ก่อน อ่ะ มีตับ มีอะไรครบเนาะนะครับ ลงกระทะเลยนะฮะ นี่นะครับ หยิบเอา หยิบเอา
เอาก่อนนะ
โอเคนะ แล้วก็ ฮะ
ตับบ่
เขาบ่มาตับกันเลยเนาะ
ฮะ
ที่รักจะเอา เอา
บ่
โอเคนะฮะ เราก็จะไปชั่งนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่
มันหนักมาก
ฮะ
มันหนักมาก
อ๋อ เออ นั่นแหละ เออ ใส่ อ๋อ มีสลัดด้วยนะ หนักน้ำ โอ้ มันหนักน้ำ บอกว่าหนักน้ำอะ <laughs> เออ สลัดมากนะครับ หนักน้ำ หนักน้ำ มาชั่งนะครับ ว่าจะราคาเท่าไหร่นะ ก็ไม่แพงนะฮะ ประมาณนี้ก็ราคา 239 บาทนะครับ ได้เยอะมากนะครับ ทั้งกุ้งทั้งเนื้อสัตว์นะครับ ปลาหมึกเนาะนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ ร้านนี้ไฮไลท์นะครับ อยู่ที่น้ำจิ้มเนาะนะครับ น้ำจิ้มจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม หมูกระทะอะไรแบบนี้นะครับผม นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มซอสเนาะนะครับ นะครับ น้ำส้มเป๊ปซี่นะ น้ำ นี่นะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ บรรยากาศในร้านคึกคืนเนาะนะครับผม คนเพียบเลยนะครับผม นี่นะครับ ร้านเจนหมูกระทะนะครับ ร้านเจนหมูกระทะเข้ามารับประทานกันได้นะฮะ ใครที่อยู่อุดรนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ มารับประทานหมูกระทะกันได้นะครับผม โอเคนะครับ เราก็จะมาทานกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนะครับ อิ่มแล้วก็จะได้ไปไลฟ์สดนะครับผม FC อันนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณ266 บาทนะครับ หมดนี้266 บาท หมดนี้นะครับ266 บาทนะครับ ผมอิ่มแน่นอนนะครับสำหรับผมแล้วก็เมียด้วยนะ แฟนนะครับผม กินหมูกระทะนะครับผม สำหรับใครที่แบบว่าเห็นคอมเมนต์มาของพี่นาทีเนาะนะฮะก็บอกว่า แฟนผมหรือเมียผมนะ จะสวยไม่สวยนะครับ ก็ตามในสายตาของคนอื่นเนาะแต่ของผมอะ สวยและน่ารักอยู่แล้วนะครับสำหรับผมคนเดียวเนาะสำหรับผมเนาะนะครับ ใช่ไหมนะฮะ ดูนางทานดูนางทานอ้าว หนูย่างหมูกระทะกิน ฝาโอ้โหฝาฮะ กิน ฝากระพริบ อ้ำ อาปากกว้างๆอะดีแล้ว <laughs> กุ้งนะครับ ก็เอาหัวออก กินแต่ตัว เออ งะ นางอิ่มแล้วครับผมนางอิ่มแล้วเนาะนางก็จัดให้สามีไปจุกๆครับวันนี้นะ ฝาก็ฝนจะตก นี่มา เอาแตะกุ้งนะ ทั้งหมดนี้เป็นเท่าไหร่ ให้
300กว่าเพื่อคุณน้ำมีน้ำมีน้ำแข็ง
เท่าไหร่ก็
300กว่าพุ่นล่ะ
300กว่าๆนะครับผมก็ไม่แพงมากนะฮะก็2 คนเนาะนะครับ ยอดเลยนะเบอร์โทรนะครับเห็นเบอร์โทรไหม0 ก็091นะครับ82นะครับ466ครับ6 6 3ตัวนะก็9นะครับผม ฝากจบคลิปนะฝากนะบอกนะ
อืม
ฝากนะครับฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดติดตามบอกนะ กดไลค์ กด Subscribe
อืมว่าโลดว่าโลด
กับช่องบ่าวภู Channel แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องพิมพ์ด้วยเนาะนะครับผม ไม่อายกล้องแล้วนะครับแล้วก็กล้าแสดงออกนะทีละนิดทีละนิดนะครับผม แล้ว ก็จะ ในการพูดเนาะนะก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ กล้าแสดงออกนะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับเจอ3คอมเมนต์นะครับ <laughs> แล้วกลับมานะฮะ
กินไป
ให้ FC ได้เห็นนะครับผม มันก็เหมือนฝนฟ้าจะตกเนาะนะครับก็อย่าลืมด้วยกันนะครับฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกด Subscribe กับช่องบ่าวภู Channel นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์อีกครั้งนะครับผม และวันนี้นะครับในไลฟ์สดเนาะก็จะเห็นลุงป้านะฮะไลฟ์สดแล้วก็ร้องเพลงอยู่นะครับเพื่อที่จะต่อยอดนะครับทำบุญ กฐินนะครับทำบุญนะฮะต้นกฐินกันนะในวัดนะครับในวัน นี้แหละนะครับวันนี้ก็สมทบไปนะครับ